เนี่ยมีอยู่2เรื่องด้วยกันคือเรื่องที่1คือเรื่องบาร์โค้ด ว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 85 หรือไม่ในกรณีที่สามารถตรวจเช็คต้นขั้วได้ว่า ใครเป็นคนลงคะแนนให้ใครยังไง ซึ่งทางเลขาแสวงก็บอกว่าไม่มีใครตรวจสอบได้นอกจากกรรมการกกต.กับกรรมการกปน.ถูกไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์วิษณุก็บอกว่า คำว่าลับเนี่ยคือลับก็คือมันไม่สามารถตรวจสอบได้เลยคำว่าลับเพราะฉะนั้นถ้าตีความเนี่ยมันก็คือไม่ลับเมื่อไม่ลับก็ขัดรัฐธรรมนูญ อันนั้นพี่ยื่นเรื่องไปแล้วที่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็รอกกต.ชี้แจงไปนะครับส่วนกกต.ยืนยันว่าลับก็ลับก็ว่ากันไปอันนั้นเป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2คือการเลือกตั้งไม่ครบหน่วยเลือกตั้ง ไม่ครบหน่วยเลือกตั้งคือการเลือกตั้งปี69วันที่8กุมภาเนี่ยมีการยกเลิกโมฆะไป3หน่วยเลือกตั้งเนื่องจากฉีกบัตร2หน่วยแล้วก็ พายุฝน1หน่วยนะครับจึงทำให้การเลือกตั้งใน3หน่วยนั้นโมฆะแล้วมีการสั่งให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่อีกรอบหนึ่งในวันที่22กุมภาพันธ์2569เคสนี้คล้ายๆกับกรณีการจัดการเลือกตั้งปี57 57เนี่ยมีการเลือกตั้งมี28หน่วยมั้งนะครับไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ ต้องยกเลิก นะครับแล้วลงคะแนนใหม่เมื่อปี57นะครับ มี2ประเด็นด้วยกันปี57คือ1คือสมัครไม่ได้2สมัครได้ลงคะแนนไม่ได้ก็ยกเลิกการเลือกตั้งแล้วเลือกตั้งใหม่ ซึ่งเป็นการขัดรัฐธรรมนูญมาตราเท่าไหร่พี่จำไม่ได้นะของรัฐธรรมนูญ2550นะครับ2550รัฐธรรมนูญ2550นะครับเพราะฉะนั้นเลือกตั้งปี57จึงเป็นโมฆะเช่นเดียวกันการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ปี2560มันอยู่ในมาตรา102วรรค2ซึ่งการจัดการเลือกตั้งจะต้องจัดครั้งเดียวให้แล้วเสร็จ นะให้แล้วเสร็จ 99,487 หน่วยมั้งจำไม่ได้นะ คือห้ามมีการเลือกตั้งโมฆะ คือต้องจัดในคราวเดียวกันแต่นับใหม่ได้บัตรกงบัตรเกินนับใหม่ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าโมฆะเมื่อไหร่ก็จะเข้า กรณี102วรรค2ทันทีพี่ส่งศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะครับ ประเด็นในวันนี้นะครับ เอาประเด็นที่จะมายื่นเรื่องในวันนี้ที่กกต.มี2ประเด็นคือ1 2ประเด็นนั้นเนี่ยคือผมจะกำลังจะหาทางรอดให้กับกกต.ไม่ให้เขาเรียกว่าชิงตัดหน้าวินิจฉัยก่อนผู้ตรวจการแผ่นดินส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคือให้คณะกรรมการกกต.ไปปรึกษาหารือกันรวมทั้งเลขาแสวง นะครับว่าจะใช้ ข้อไหนดีในการเลือกตั้งเป็นโมฆะโดยที่กกต.เนี่ยปลอดภัยที่สุด คือสมมติถ้าลงมติว่าเรื่องบาร์โค้ดเนี่ย ไม่ถูกต้อง มันก็จะเข้าตัวถูกไหมมันก็จะเข้าตัวนะครับมันก็จะเข้าตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้ การเลือกตั้งไม่ครบหน่วย3หน่วยเป็นเหตุในการเลือกตั้งโมฆะทั้งหมดเนื่องจากว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา102วรรค2นะครับซึ่งประเด็นนี้ ประเด็น ฝนฟ้าตกเนี่ยมันสุดวิสัยนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งคือกรรมการกปนเนี่ยไปฉีกบัตรกรรมการก็จะมีความผิดถูกป่ะจึงเป็นเหตุที่ทำให้ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา102วรรค2กกต.สามารถมีมติยกเลิกการเลือกตั้งเป็นโมฆะได้โดยที่ ดำเนินการก่อนผู้ตรวจการแผ่นดินส่งศาลรัฐธรรมนูญก็จะเป็นการตัดเหตุ ไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยกรรมการกกต.ทั้ง7รอดคดีได้ รอดคดีได้นะฮะรอดคดีได้อันนี้คือสิ่งที่ส่งหนังสือไปนะครับ ส่วนประเด็นที่3นะครับ ประเด็นที่3วันนี้ผมไปร้องศาลปกครองกลางวันนี้เมื่อเช้านะครับ ประเด็นคืออธิบายการเลือกตั้งก่อนการเลือกตั้งในประเทศไทยมี2อันคือเลือกตั้งล่วงหน้า กับเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์2569เป็นการเลือกตั้งแบบไปที่คูหา แล้วก็ลงคะแนนตรงและลับไม่พูดถึงเรื่องบาร์โค้ดนะ อันนี้ถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามกฎหมาย ประเด็นที่2คือการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร การเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรมี2แบบ คือ1ตอนนี้มีการลงทะเบียนไปประมาณ 138,900 กว่าคนที่เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรมี2แบบคือ1ประชาชนที่เป็นคนไทยอยู่ต่างแดนไปลงคะแนนที่สถานกงสุล สถานกงสุลก็จะมีหีบบัตรในส่วนของบัตรบัญชีรายชื่อบัตรแบ่งเขตบัตรประชามติเหมือนกับประเทศเป๊ะ อันนี้ไม่ผิด อันนี้ไม่ผิดแต่อีกแบบหนึ่งคือการส่งจดหมาย ลงคะแนนแบบสสแบบแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อและประชามติส่งจดหมายไปยังบ้านของประชาชนไทยที่อยู่ต่างประเทศ นะครับผ่านกงสุลนะครับก็คือผ่านไปรษณีย์ของประเทศนั้นๆเมื่อส่งไปที่บ้านเสร็จปุ๊บนะครับประชาชนได้บัตรมานะครับ ประชาชนคลี่ออกเมื่อคลี่ออกเสร็จปุ๊บประชาชนมาไลฟ์สด จำนวนมากเลือกการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรแบบส่งไปรษณีย์พอไลฟ์สดเสร็จปุ๊บลงคะแนนแล้วก็ไลฟ์สด แต่ไม่ได้บอกว่าลงเบอร์ไหนนะ แล้วก็ปิดจดหมายแล้วก็ส่งไปรษณีย์ส่งกลับมาประเทศไทย นะฮะ ส่งกลับมาประเทศไทยซึ่งการส่งกลับมาประเทศไทยเนี่ยไปรษณีย์สามารถที่จะ ส่องได้ การลงคะแนนคือเป็นการลงคะแนนที่ไม่ลับนะฮะเขาห้ามเห็นบัตรเลือกตั้งนะครับ แล้วก็มีการมาไลฟ์สดแล้วก็เป็นการที่ผ่านหน่วยงานนอกเขาเรียกไปรษณีย์เพราะฉะนั้นเป็นการลงคะแนนไม่ลับซึ่งกกต.ไปออกระเบียบเพิ่มเติมมาตั้งแต่ปี การเลือกตั้งปี 66 แล้ว ซึ่งการเลือกตั้งปี 66 ร้องไม่ได้เนื่องจากว่ามันได้สสไปแล้วมันยุบสภาไปแล้วมันร้องไม่ได้ เพราะมันจบไปแล้วนะครับแต่ปี 69 ยังไม่จบนะครับผมจึงบอกว่าการออกระเบียบของกกต.เนี้ย ขัดรัฐธรรมนูญขัดรัฐธรรมนูญที่1คือปกติในการที่จะลงคะแนนบัตรเลือกตั้งจะมีต้นขั้วเราจะต้องเซ็น นะฮะกรรมการประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งต้องเซ็นแต่เลือกตั้งนอกราชเนี่ยให้เอกอัครราชทูตเซ็นแต่เราเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์ไม่ต้องเซ็น เขาตัดออกแล้วก็ส่งจดหมายมาที่บ้าน เพราะฉะนั้นเป็นการเลือกปฏิบัติซึ่งขัดรัฐธรรมนูญ ขัดรัฐธรรมนูญไม่พอระเบียบขัดรัฐธรรมนูญและเขาเรียกว่าการเลือกปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกัน อีกอันหนึ่งคือขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 85 เพราะเป็นการลงคะแนนที่ไม่ลับนะครับมีการส่งไปรษณีย์คนกลางไปแล้วไปรษณีย์ก็ส่งกลับมาแล้วก็มีการไลฟ์สดแล้วก็มีการสามารถส่องได้ว่าลงคะแนนให้นะครับศาลปกครองกลางเพื่อสั่งให้การวินิจฉัยการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะเนื่องจากขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 85 นะครับเพราะเป็นการลงคะแนนที่ตรงและไม่ลับเลือกการลงคะแนนนอกราชอาณาจักร แต่ประเด็นสำคัญคือวันนี้ผมได้ยื่นเรื่องไปเพิ่มโมฆะไม่พอนะฮะ ผมได้ทำหนังสือขอศาลปกครองเนี่ย ให้ขอให้มีการวิธีการมีวิธีการชั่วคราวเป็นการเร่งด่วนคือระงับการประกาศผลการเลือกตั้งโดยการสั่งคุ้มครองชั่วคราวภายในวันนี้ แล้วก็ประเด็นสำคัญเขาบอกว่าในฐานะผู้ฟ้องคดีมีความจำเป็นเร่งด่วนขอให้ศาลใช้วิธีการชั่วคราวโดยการเร่งด่วนตามคำฟ้อง 20 กุมภาพันธ์ 2569 เนื่องจากการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเป็นการออกเสียงลงคะแนนทางไปรษณีย์ ซึ่งการออกระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนอกราชอาณาจักรปี 2566 ข้อ 62 วงเล็บ 2 และข้อ 63 วงเล็บ 2 โดยผู้ถูกฟ้องคดี ถือเป็นกฎที่มีลักษณะทำให้การออกเสียงลงคะแนนไม่เป็นทางตรงและลับ อันขัดรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช 2560 มาตรา 83 วรรค 2 และมาตรา 85 วรรค 1 ดังนั้นหากปล่อยให้ผู้ถูกฟ้องคดีประกาศรับรองผลการเลือกตั้งโดยการนำคะแนน ในส่วนของการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร ที่เลือกทางไปรษณีย์มารวมด้วย ย่อมเกิดความเสียหาย ที่ยากจะเยียวยาแก้ไขได้ กรณีดังกล่าวจึงจำเป็นต้องขอศาลมีคำสั่งห้ามผู้ถูกฟ้องคดีประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดจนกว่าศาลจะมีคำสั่งและคำพิพากษาตามคำร้อง ทั้งนี้ ข้าพเจ้าประสงค์ขอฟังคำสั่งศาลอยู่และขอคัดสำเนาคำสั่งศาลด้วย ก็หมายความว่ารอฟังคำสั่งศาลวันนี้เลยนะครับ ช่วงบ่ายก็จะมีคำวินิจฉัยออกมาว่าจะคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองนะครับอ๋อส่องได้อยู่แล้วฮะถ้าใช้ไฟฉายสว่างๆเนี่ยจะรู้เลยว่ากาอะไร กาอะไรเพราะเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ลับแล้วไงเพราะไม่ได้ผ่านคืออย่างเช่นการลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีกรรมการกบนใช่ป่ะ แต่อันนี้ระหว่างทางไม่ได้อยู่ในความควบคุมของรัฐไง มันอยู่ในความควบคุมของไปรษณีย์ทั้งรัฐและเอกชนถูกป่ะของแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ลับแล้วนะครับมันผ่านหลายมือ นะครับมันผ่านหลายมือและอย่างหนึ่งคือก่อนลงคะแนนเนี่ยประชาชนไลฟ์สด ผมส่งเคสตัวอย่างไปทั้งหมด18เคสด้วยกันในการไลฟ์สดแนบต่อศาลปกครองกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ไลฟ์นี่คือไลฟ์ตอนลงคะแนนเหรอคะ
ถูกต้องครับ
ตอนกำลังกากบาทว่าเลือกพรรคอะไรเลือกใคร
ไลฟ์ตอนลงคะแนน กากบาทเลยฮะแต่เขากากบาทแบบหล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 บแต่เอาง่ายๆเนี่ยตอนกาเนี่ยมีคนอื่นอยู่ในห้องด้วย ตอนกาเนี่ยมีพ่อแม่หรือมีเพื่อนอยู่ในห้องด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย ตกลงเป็นการลงคะแนนลับไหมฮะไม่ลับแล้วเพราะมีบุคคลภายนอกรับทราบ ไม่รวมบุคคลภายนอกอย่างเดียวนะมีบุคคลภายนอกในกรณีไปรษณีย์นะฮะเราจะรู้ได้ไงว่าไปรษณีย์ไม่เปิด
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องการกระทำของผู้ใช้สิทธิ์เองนะคะ
หมายถึงว่าเป็นการกระทำคือการออกระเบียบกกต.เป็นคนออกระเบียบระเบียบเนี่ย มันขาดเจตนารมณ์ความเท่าเทียมกัน ในการลงคะแนนนะครับ เขาเรียกว่าระเบียบขัดรัฐธรรมนูญครับผมซึ่งอยู่ในอำนาจของศาลปกครองกลางครับผม
อธิบายคำว่าระเบียบมันไม่สร้างให้เกิดความเท่าเทียมเนี่ย
คือหนึ่ง คือการลงคะแนนแบบนี้ลงคะแนนทั้งหมด4แบบด้วยกันคือลงคะแนนล่วงหน้า ลงคะแนนเป็นการทั่วไปในประเทศเป็นปกติแล้วก็ลงคะแนนผ่านกงสุลนะครับ ทุกหน่วยทุกการกระทำเนี่ยจะต้องมีการเซ็นที่หัวขั้วแต่อันนี้ไม่ต้องเซ็น ไม่ต้องเซ็นฮะก็คือระเบียบมันขัดการเลือกปฏิบัติกันแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งคือการลงคะแนนโดยตรงและลับอันนี้ไม่มีคูหา อันนี้ไปลงทะเบียนที่บ้าน ระเบียบนี้ออกได้โดยที่ไม่ต้องฟังคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญได้เนื่องจากว่าระเบียบนี้ออกมาเอง เพราะไม่ได้ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนว่าการออกระเบียบการเลือกตั้งทางไปรษณีย์นอกราชทำได้หรือไม่ กกต.ทำไปโดยที่ไม่ได้ขอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนว่าการเลือกตั้งนอกราชทำได้หรือไม่ได้
การลงคะแนนมันต้องอยู่ในสถานที่ที่สถาน
แต่เผอิญว่าลงคะแนนทั้งหมด3แบบอยู่ในหน่วยในคูหาแต่ปรากฏว่าการลงคะแนนในส่วนของไปรษณีย์ไม่ต้องอยู่ในคูหาอยู่ที่บ้าน ลงคะแนนที่บ้าน ลงคะแนนที่บ้านหรืออพาร์ตเมนต์หรือลงคะแนนที่ไหนก็ได้
แล้วไอ้ไปรษณีย์ที่บอกมันส่องได้ เวลาเขาเอาบัตร
หนึ่
ไม่ได้พับ
งพับสอง เราจะรู้ได้ไงว่าเขาส่องไม่ส่องมีใครรู้ไหม หรือจะบอกว่าไปรษณีย์มันไม่เปิด หรือเราจะรับประกันได้ไงว่าในระหว่างนั้นเพราะมันไม่ได้อยู่เอกสารราชการมันไม่ได้อยู่ในความควบคุมของทางราชการไงเข้าใจปะ มันอยู่ในความควบคุมของเอกชน
แต่เขามีการ
ที่ศูนย์คัดแยกทางของไปรษณีย์ก็จะมีกระบวนการ เหมือนกับ CCTV รักษาความปลอดภัยให้ดูว่า
อันนั้นก็เป็นข้ออ้างไปนะครับเพียงแต่ว่าระเบียบนี้หนึ่งคือไม่ต้องเซ็นที่หัวขั้วก็เลือกปฏิบัติแล้วนะครับ สองนะครับเป็นการลงคะแนนที่ไม่รับคำว่าไม่รับคือมีบุคคลภายนอกรับรู้นะครับเพราะว่าการลงคะแนนในห้องอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันมีคนอื่นอยู่ด้วย นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นเพราะฉะนั้นต้องรอฟังคำสั่งศาลนะครับ แล้วเราก็บอกว่า กกต.ถ้าไม่อยากผิดก็ให้ใช้กรณีการเลือกตั้งเป็นโมฆะ3หน่วยเป็นเหตุให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ โดยที่กกต.ลงดาบก่อนโดยที่กกต.เมื่อลงดาบแล้วกกต.ไม่ต้องถูกคนอื่นตัดสินก็จะรอดจากการถูกดำเนินคดี
แล้วถ้าเขาไม่เชื่อไม่ทำตาม
ก็แล้วแต่เขาฮะตามกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ กัมมุนา ถามอะไรไหมฮะ อ๋อไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วฮะเพราะว่าประเด็นมันเป็นประเด็นยิบย่อยแล้ว เป็นประเด็นยิบย่อยนะครับเป็นประเด็นยิบย่อยนะครับ ส่วนเรื่องการลงการให้คะแนนในระบบออนไลน์ของกกต.ไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยกกต.บอกว่าไอ้เว็บไซต์นี่มันยังไม่ได้รับรองก็อ้างได้นะฮะก็อ้างได้อยากจะอ้างอะไรก็อ้างไปนะครับ ประเด็นสำคัญคือผมเป็นห่วงไงเป็นห่วงพี่แหวงเป็นห่วงกรรมการกกต.ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย80%เนี่ยเขามองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่โอเค ไม่โอเคถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรเลือกตั้งใหม่ดีกว่าแล้วก็เราจะได้นักการเมืองที่สุจริตมากขึ้นเพราะว่าเงินในการจัดการเลือกตั้งเนี่ย 6,000 ล้านไม่เยอะครับ ไม่เยอะไงพี่เต้บอกแล้วไงบอกว่าประชาชนคนไทยสัก60 ล้านคนคนละ100พี่เต้ลง10,000เลยอะลง100,000ก็ได้นะฮะลง100,000แล้วก็มอบให้กกต.แล้วก็เรียรายกันทั้งประเทศแล้วครั้งหน้าการจัดการเลือกตั้งขอทหารอยู่ในหน่วยเลือกตั้ง2คน แล้วก็นักศึกษา3คนเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งแล้วก็ไลฟ์สดในระหว่างลงคะแนนมันจะเหลือการโกงแค่อย่างเดียวคือการโกงเอาเงินไปจ่ายที่บ้านผ่านหัวคะแนนแค่นั้นเองแต่การโกงจะน้อยลงเนื่องจากว่าคนที่โกงเนี่ยเงินเหลือน้อยลงแล้วเงินเหลือน้อยลงแล้วว่าครั้งแรกครั้งที่แล้วลงทุนไปเยอะ เพราะฉะนั้นมันคุ้มเพราะว่าได้นักการเมืองโกงชุดหนึ่งเข้าไปเนี่ยมันโกงได้ปีละ500,000 ล้านจากการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับ
พี่เต้
ก็ผมก็มั่นใจว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยยังรักผมอยู่ ยังรักผมอยู่แล้วก็ คือเราเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ ส่วนเรื่องการร่วมรัฐบาลก็ร่วมไปนะครับมันก็เดินไปสองลู่พร้อมกันอันนี้ผมมาในฐานะ ผู้เสียหายในคดีคือผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับ3พรรคทางเลือกใหม่แต่การร้องเรียนในฐานะประธานมูลนิธิเครือข่ายต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับพรรคเป็นเรื่องส่วนตัวครับผม
ตอนนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นมากมายแต่ว่าทางกกต.ก็ยังไม่คงไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลย
คือกกต.ก็มึนเนี่ยพอจะออกมาโพสต์อะไรก็โดนถล่มอ่ะเพราะว่ากกต.อะไรนะ ตอนนี้ผมว่ากกต.เนี่ยควรที่จะหาทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองดีกว่าทำให้ตัวเองรอดปลอดภัยจากคดีความต่างๆ จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าการติดคุกติดตารางในช่วงอายุมากเนี่ย มันไม่สนุกนะครับมันไม่สนุกนะครับ แล้วอีกอย่างคืออาจารย์วิษณุก็เตือนแล้วนะครับ อาจารย์วิษณุก็เตือนแล้วถ้าไม่เชื่ออาจารย์วิษณุไม่เชื่อ อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ไม่เชื่อครูฝ่ายกฎหมายของทุกคนที่เขาอยู่แวดวงกฎหมายเนี่ย คุณจะตัดสินสวนได้ยังไงผมถามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ช้างตายทั้งตัว ถ้าเอาใบบัวปิดมันก็มองไม่มิดนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อคนไม่ยอมรับแล้วจะถูลู่ถูกังไปเพื่ออะไรนะครับ เลือกตั้งใหม่ดีกว่านะฮะรีเซ็ตใหม่ดีกว่านะครับดีกว่าที่ให้เกิดความโกลาหลในบ้านเมืองนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ด้วยความหวังดีแล้วก็ไม่ได้โกรธคณะกรรมการกกต.ไม่ได้โกรธพี่แสวงนะครับ ด้วยกัลยาณมิตรนี่ก็แนะนำทางออกแล้วส่วนท่านจะทำไม่ทำหรือไม่ทำถ้าท่านเชื่อผมในวันนี้ ท่านจะรอดในวันข้างหน้าแต่ถ้าวันนี้ท่านไม่เชื่อผม อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านท่านจะมาเสียใจที่หลังไม่ได้นะ เพราะผมเป็นคนมาก่อนการ ขนาดเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยผมยังมาก่อนสหรัฐอเมริกายังมาก่อนอีลอน มัสก์เลยนะครับ ผมบอกว่าจะไปสร้าง วงสร้างบ้านที่สร้างเซ็นทรัลสร้างบ้านที่ดาวอังคารนะครับสหรัฐอเมริกาก็บอกแล้วเห็นไหมจะไปสร้าง อีลอน มัสก์ก็บอกภายใน20 ปีใช่ไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคาดการอะไรล่วงหน้าเนี่ย มากกว่าคนปกติหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้น เชื่อผมไม่เสียหลายแล้วพี่แหวงจะมาขอบคุณผมที่หลังนะครับผมไม่อยากให้พี่แหวงติดคุกตอนแก่ อยากให้ชีวิตใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข แล้วอยู่ภายใต้กำกับของรัฐบาลมงคลกิจที่พี่แหวงจะได้ดึงหน้า แล้วจะได้เสริมขนาดได้ยาวขึ้น แล้วจะมีสมรรถภาพทางเพศที่มีความสุขแล้วไปเที่ยวต่างประเทศไปดูแสงเหนือ แล้วก็ อาจจะมีเมียได้4คนก็ได้นะครับมีความสุขดีกว่าอย่าไปเครียดกับไอ้เรื่องอะไรที่มันไร้สาระ ถ้าเกมนี้จบแล้วจัดการเลือกตั้งใหม่จบแล้วพี่แหวงก็ลาออกไม่มีคดีติดตัว แล้วกรรมการกกต.ก็ไม่ต้องมีคดีติดตัวเพราะเคยเป็นศาลมาก่อนนะครับผู้พิพากษามาก่อน ผมก็ไม่ได้อยากให้ใครมีคดีติดตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีนี้คือทางออกที่ดีที่สุดนะครับโดยที่กกต.และเลขากกต.ไม่ถูกดำเนินคดี คือลงดาบเองนะลงดาบเอง ต่อถ้าไปเชื่อพรรคการเมืองนู้นเชื่อพรรคการเมืองนี้นะครับผมจะบอกว่า เขาไม่ได้ช่วยคุณหรอกนะครับวันหนึ่งเขาก็ไปนะครับคนที่มีอำนาจที่สุดในประเทศไทยเคยมีอำนาจยังติดคุกได้เลย นับภาษาอะไรกับนักการเมืองที่ตอนนี้ใหญ่ จะไม่ติดคุกในวันหน้าเพราะฉะนั้นเขาคุ้มกะลาหัว เลขากกต.ไม่ได้หรอก นะครับ เชื่อผมแล้วคุณจะบาดเจ็บน้อยที่สุดด้วยความหวังดีด้วยความจริงใจในฐานะที่เราชอบทีมแมนยูทีมเดียวกันนะครับขอบคุณครับ ได้ เรารอดูคำสั่งศาลว่าจะว่ายังไง ได้ยืมสัก20ก็ได้แต่ไม่เยอะมากเพราะว่าหิวข้าวมากเลย
เล่นดู
หิวข้าวมากเลย
ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทาน
ยังไม่กินอะไรเลย กินแค่น้ำเต้าหู้อย่างเดียวเอง